สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กำเมืองหรือภาษาเหนือกันต่อนะคะ ภาษาเหนือเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกันค่ะ ซึ่งแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับภาษาเหนือที่หญิงมอนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงภาษาเหนือของอำเภอเล็กๆ อำเภอหนึ่งของจังหวัดลำปางค่ะ EP 44 คำแปลกๆ ปากหวานก้นส้ม หมายถึง หน้าเนื้อใจเสือ พูดเพราะแต่ไม่จริงใจ กั้งกั้งจ๋วงจ๋วง หมายถึง สะดุ้งตกใจพูดไปเรื่อย แป๋งหน้าสะเม้ยเก้ย หมายถึง ทำหน้าบอกบุญไม่รับ เฉยเมย ทอดแทด หมายถึง ค่อยๆ ขยับ ตกสะเกิด หมายถึง ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ปิ้นจะลิ้น หมายถึง พลิกกลับ กลับด้าน หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับการเรียนรู้กำเมืองกับหญิงมอนะคะ ชมคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีเจ้า ปะกั๋นคลิปหน้าเน่อเจ้า